ศรีสุวรรณจ่อร้องกรรมาธิการปปชสอบผู้ช่วยรัฐมนตรีและพวกเหตุตั้งวิสาหกิจชุมชนมีพิรุธ เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีคณะทำงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแจ้งรัฐบาลตั้งใจกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยผู้ประกอบการจากโควิดเชื่อหยุดยาวคนแห่เที่ยวลงทะเบียน สิบห้า กรกฎาคมนี้คนร่วมแน่น ล่าสุด เก้านาฬิกาห้าสิบสี่นาทีสถาบันมะเร็งเตือนอย่าแชร์ข่าวปลอมกินหัวใต้ดินของว่านสบู่เลือดดองเหล้ารักษาโรคมะเร็งได้
ติดตามความคืบหน้าทุกสถานการณ์ข่าวกับ ไอ เอ็น เอ็น News Roundup
วันโอวัน News Short หนึ่งศูนย์หนึ่ง Radio Report วัน
โดย บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด บริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน
คนอ้วนอารมณ์เสีย ช่วงสามบ้านแปดบ้าน กลับเข้าสู่คนอ้วนอารมณ์เสียในช่วงที่สองของรายการค่ะคุณผู้ฟังค่ะในช่วงสามบ้านแปดบ้านค่ะ
ค่ะ
เอ่อ
ช่วงนี้นะคะก็อยากจะบอกคุณผู้ฟังนะคะ
ค่ะ
ช่วงสามบ้านแปดบ้านเราก็เลยอยากจะเอาเรื่องราวนะคะ ของการสร้างแรงบันดาลใจเนี่ยส่งไปให้คุณผู้ฟังได้ถึงบ้านเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณทอฟฟี่
ค่ะ
ช่วงนี้ภาวะเศรษฐกิจมันตกสะเก็ดไง
เออ
แล้วก็หลายคนเนี่ยทำงานอาชีพเดียว
ค่ะ
อยากจะบอกว่าอย่างที่ลิลลี่เคยเน้นย้ำว่าอย่าทำงานอาชีพเดียว
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเราก็เลยหาแนวทางมาให้คุณว่า ถ้าหากคุณไม่ทำงานอาชีพเดียว คุณก็ควรที่จะมีอาชีพอื่นๆเนี่ยเข้ามารองรับด้วย
รองรับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะเอา
ค่ะ
เอ่อเรื่องราวที่เป็นแรงบันดาลใจเนี่ยมาให้กับแฟนๆได้ทราบกันว่า
ค่ะ
ถ้าเราทำอาชีพหนึ่งอยู่แล้ว แล้วเราอยากจะทำอีกอาชีพหนึ่งผ่านโลกออนไลน์เนี่ย
อืม
เราควรที่จะดำเนินการอย่างไรเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราก็เลยไปช่วงข่าวอารมณ์ดีกันนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าข่าวอารมณ์ดีนะฮะจะเป็นข่าวที่ทำให้ทุกคนนั้นสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดขึ้นได้ค่ะ
ค่ะช่วงข่าวอารมณ์ดีข่าวอารมณ์ดีช่วงนี้นะคะคุณผู้ฟังค่ะกับโครงการไม่ท้อไม่ถอยนะคะเป็นเรื่องราวของคุณแม่เยาค่ะคุณเยาวรัตน์ชัยหอมนะคะชาวเวียงจันทร์เขาอพยพมาตั้งรกรากอยู่ที่บ้านดงน้อยอำเภอกมลาไสยนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็ค้นพบการย้อมผ้าแบบไร้สารเคมีโดยใช้ผลผลิตธรรมชาติล้วนๆนะคะในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์เป็นผ้าทอมือ
อืม
แล้วก็มีการใช้แบบมัดย้อมกลายเป็นสินค้าขายดี
อืม
กระทั่งมาสะดุดช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ฟังค่ะจนต้องหันหน้าเข้าหาเทคโนโลยีคือการขายผ้าผ่านออนไลน์ด้วยการเปิดแฟนเพจ Facebook เป็นครั้งแรกนะคะเดี๋ยวเราจะไปคุยกันนะคะถึงเรื่องราวของนะคะผ้าทอมือแล้วก็เป็นภาพมัดย้อมโดยที่ไม่ใช้สารเคมีด้วยว่าพอเข้าสู่การขายแบบออนไลน์แล้วเนี่ยนะคะเป็นอย่างไรบ้างหลังจากเปิดเพจมานะคะเดี๋ยวเราจะคุยกับคุณรินนะคะ ติดต่อได้ไหมคะคุณรินขา
ค่ะ
มาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งสายหลุดรอแป๊บหนึ่งนะคะโครงการนี้เป็นโครงการที่ดี
ค่ะ คุณแม่เยาวรัตน์ไหมคะ ใช่คุณแม่เยาวรัตน์ไหม อ่า เดี๋ยวนะคะ น่า น่าจะ
หลุดนะคะ
ค่ะ สักครู่หนึ่งนะคะ อ่ะ คุณท็อฟฟี่โปรยหวยไปก่อน
อ่ะนะคะคือต้องบอกคุณผู้ฟังว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่เอ่อเรากำลังจะสร้างแรงบันดาลใจนะคะให้กับแฟนๆรายการทุกท่านนะคะคือโครงการไม่ท้อไม่ถอยเนี่ยนะคะ เรากำลังจะบอกว่าในช่วงของสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเราเราพบว่ามี ประชาชนมีแฟนรายการที่ตกงานเป็นจำนวนเยอะมากเศรษฐกิจย่ำแย่มากๆแล้วคนถูกเลิกออฟออกจากงานเยอะพอสมควรโดยเฉพาะคนที่ทำงานอยู่ในกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมก่อนหน้านี้นะคะใครที่ได้ติดตามฟังทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด ของเรานะคะทางรายการคนอ้วนอารมณ์เสียดิฉันเคยนำเสนอเรื่องราวของสถานประกอบการหลายๆที่ที่เอาคนออกไม่จ่ายเงินไม่จ่ายเงินชดเชยก็มีบางคนได้รับเงินชดเชยบางจำนวนก็มีนะคะบางคนอยู่ๆบริษัทนะคะเอ่อประกาศปิดโดยไม่ทันตั้งตัวก็เยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นโครงการนี้เรากำลังจะให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมหลายๆคนที่กำลังท้อถอยอยู่นะคะได้ลุกขึ้นสู้นะคะได้ต่อสู้กันต่อในหลากหลายอาชีพคือหนทางมันยังพอมีอยู่เพราะฉะนั้น
อืม
ก็เรียกได้ว่าต้องดิ้นรนกันแหละค่ะคุณขา
ค่ะ
จึงเกิดโครงการเอ่อโครงการนี้ขึ้นมาไม่ท้อไม่ถอยวันนี้เป็นตัวอย่างเนี่ยนะคะจะเป็นกลุ่มของเอ่อแม่เยานะคะที่ที่ตั้งรกรากอยู่ที่กาฬสินธุ์เข้ามาจากเวียงจันทร์ว่าเขาเนี่ยมาทำผ้าทอแล้วเขาก็ปรับนะคะการขายผ่านออนไลน์ขายดีไม่ดีอย่างไร
อา ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ไปฟังกันหน่อยเผื่อจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ฟังหลายๆคนที่กำลังท้อถอยอยู่นะคะสวัสดีแม่เยาค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเยาวรัตน์ชัยหอมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คุณแม่เยาว์ จริง ๆ ต้องบอกว่าบ้านดงน้อย อยู่ในอำเภออะไรนะคะคุณแม่
อยู่อำเภอเมืองค่ะจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
อยู่อำเภอเมืองเนาะ อ่า บ้านดงน้อยของคุณแม่เนี่ย เดิมทีเนี่ยเป็นชาวเวียงจันทน์ที่อพยพเข้ามาถูกไหมคะ?
ใช่ค่ะโดยพื้นเพของคนบ้านดงน้อยนี่เป็นคน
ค่ะ อืม
อพยพมาจากลาวนะคะ ลาวเวียงจันทร์
ค่ะ อา
ค่ะ
แล้วการตั้งกลุ่มวิสาหกิจของบ้านดงน้อยของคุณแม่เนี่ย เริ่มต้นมาจากอะไรคะ แล้วทำไมถึงตอนนี้เนี่ยถึงคิดค้นการย้อมผ้าแบบไร้สารเคมีขึ้นมาได้อะค่ะ อืม
ค่ะ โดยเริ่มต้นจากจะมีกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ
อา
จริงๆแล้วเริ่มต้นจากตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ เราเรียนหนังสือจบ แล้วก็มาเห็นกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยเขาผลิตแล้วก็ทอผ้านะคะ แต่ว่าจะเป็นผ้าพื้นเมืองนะคะ ที่เขาใช้กัน
อืม
แล้วทีนี้ไปไปมาๆเราก็เห็นปัญหาของเขาว่าเขาทอแต่ว่าเขาไม่มีที่ขายไม่มีตลาดนะคะ
ค่ะ
เอ่อ ทีนี้เราก็เลยพยายาม เอ่อ เข้าไปหนุนเสริมแล้วก็ไปช่วยผู้สูงอายุ แล้วก็ชวน
ค่ะ
เอ่อ วัยกลางคนหรือว่ากลุ่มแม่บ้านนี่นะคะ เข้าไปช่วยเขา ทีนี้ไปไปมาๆในเรื่องของการตลาดก็ไม่กระตุ้นเท่าไหร่
อืม
นะคะ ก็มีทางพัฒนาชุมชนมาช่วยหนุนเสริมในเรื่องของกระบวนการการผลิต
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ยังขาดในเรื่องของการตลาดนะคะ ทีนี้ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เราก็เลยมีการไปจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนกับเกษตรอำเภอนะคะ
อืม
อ่า เพราะว่าเราคิดว่าถ้าเราจะเดินก้าวต่อไปเราจะต้องมีที่อยู่ เราก็เลยไปจดที่นั่นนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็มีการพัฒนาแต่ว่าในเรื่องของการตลาดก็เรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าผู้สูงอายุก็
อืม
ก็ล้มหายตายจากไป แล้วก็จะมีกลุ่มใหม่ขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วทีนี้ผู้ เอ่อ ในประธานเนี่ยนะคะ คนเดิมก็เสียชีวิต
เออ
อืม
เราก็เลย เลยย้ายที่ทำการขึ้นมาอยู่ที่หมู่สาม แล้วก็เปลี่ยนประธานใหม่ ก็
ค่ะ
ค่ะ
ยังเป็นผู้สูงอายุอยู่เหมือนเดิม
อืม
เขาก็เลยว่าถ้างั้นถ้าอยากจะให้มันขับเคลื่อนไปได้เร็ว หรือว่ามีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
เยอะๆหน่อย เขาก็เลยว่าถ้างั้นเขาขอมาเป็นที่ปรึกษาหรือว่าเป็นกลุ่มทอดีกว่า ก็เลยให้กลุ่มแม่บ้านที่วัยกลางคนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ไปเป็นประธานแทน
อืม
อืม
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้เราก็มีการ
อ๋อ
เอ่อ พอดีในช่วง สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ก่อนหน้านั้นในเรื่องของ เอ่อ การตลาดเราก็ไม่เท่าไหร่ แต่ว่า
ค่ะ
ในการพัฒนาด้านฝีมือเราก็มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
อืมก่อนหน้า
อืม
แต่ว่ามันก็ยัง
นั้นเนี่ยคค่ะ ก่อนหน้านั้นคุณแม่ทำอะไรคะ
อ่า
ตอนนี้เนี่ยเห็นผ้าสวยมากเลยนะคุณทอฟฟี่
ค่ะ ค่ะ
อ่าค่ะ
ก่อนหน้านั้นเราทอผ้าอะไรกัน อืม
เรา เราจะทอผ้าพื้นเมืองนะคะที่เป็นลายขีด
ค่ะ
ลายขีดนี่ก็จะเป็นภูมิปัญญาที่มาจากบรรพบุรุษหรือว่าแม่รุ่นต่อรุ่นนะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
คะ ก็จะเป็นลายแบบโบราณ
ค่ะ
แต่ก็ แต่ก็สวยนะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่เป็นในเรื่องของการย้อมสีธรรมชาติ
อือ ๆ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีการทอผ้าขาวม้าบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
เออ ๆ
อ่า เสร็จแล้วทีเนี้ยเราก็เลยว่า เอ๊ะ มันมันจะต้องหาวิธีใหม่แล้วว่าเราจะทำยังไงมันถึงจะมันถึงจะเป็นที่ทันสมัยหน่อย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะต้องก้าวล้ำไปให้ทันเขาอะไรเงี้ยค่ะ
เออค่ะ
ทีนี้ทางพัฒนาชุมชนก็เลยมีโครงการสัมมาชีพ ผ่านผู้ใหญ่บ้านมาทีนี้เราก็เลยมาคิดกันว่าเราจะทำยังไง
อืม ค่ะ อืม
ทีนี้เราก็เลยลงขันกันคนละหนึ่งร้อยบาทเราจะเริ่มต้นใหม่เพราะว่าตอนนั้นนะคะไม่มีทุนอะไรเท่าไหร่แต่
ค่ะแม่
อืม
ว่าเรามีสถานที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สถานที่เนี้ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
อืม
ขอย้อนหน่อยนะคะว่ากลุ่มแม่บ้านแล้วก็ผู้สูงอายุรุ่นเดิมแล้วก็รวมถึงรุ่นที่อยู่ตอนนี้ด้วยนะคะอยากมีที่อยู่เราก็เลยเราก็เลยไป จัดงานโต๊ะจีนนะคะแล้วก็จัดให้พ่อบ้านช่วยจัดตีไก่ให้
ค่ะ
อืม
ก็ได้มาหมื่นกว่าบาทกับสองหมื่นแล้วก็มา
อ๋อสมทบ
อืม
ปลูกเป็นอาคารนะคะ
ทุนระดมทุน
อืม
ระดมทุน
ค่ะ
ค่ะระดมทุน
ค่ะ
ระดมทุนโดยการเอ่อให้ให้คนมีส่วนร่วมเนาะ
ค่ะ
ทีนี้ได้ตังมาแล้วก็มาสร้างอาคารอาคารนี้ก็เป็นอาคารที่เอ่อต่อจากบ้านของประธานคนเดิมอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ออกมาให้มันเป็นที่ตั้งกี่ทั้งอุปกรณ์ของเราอันนี้ก็ได้แค่นั้น
อืม
อืม
ทีนี้ทางพชมาปีหกหนึ่งเราก็ทำเรื่อยๆจนถึงปีหกหนึ่งเราก็เลยว่าเอ๊ะถ้างั้นเราไปดูงานข้างๆแถวหมู่บ้านเรา
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยไปดูเขาย้อมประดูนะคะทีนี้กลับมาเอ่อกลับมาเราก็มาลงขันกันคนละหนึ่งร้อยบาท
เออ
ค่ะ
ค่ะ
เราจะต้องเริ่มต้นใหม่แล้ว
อ๋อ
แล้วทีนี้ก็เลยเริ่มคิดว่าถ้าเราไปซื้อผลิตภัณฑ์หรือว่าวัตถุดิบจากที่อื่นแล้วเราลองคิดดูซิว่าทำยังไงต้นทุนเราถึงจะไม่สูง
อืม
อืม
เอ่อเอาวัสดุที่ใช้ในหมู่บ้านเรานี่แหละก็เลยเกิดกระบวนการคิดร่วมกัน
ค่ะ
ลองคิดดูซิว่าเอ่อเมื่อก่อนผู้เฒ่าผู้แก่นะเขาอะไรมาย้อมผ้า
อืม
แล้วมันมีอะไรที่พอจะติดผ้าได้ไหมก็เลยคนนั้นคนนี้เสนอมาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อา
เขาก็เลยคิดได้ว่าเออถ้างั้นน่ะเมื่อก่อนน้ำป่ามันไหลหลากลงมาหมู่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
น้ำมันแดงมันติด
เออ
ก็เลยลองเอามาคิดค้นดูว่ามันมันจะอ้
โอ
ยู่ดีไหม
เอาน้ำ
เออ
ทีเนี้ย
เอาดิน เอาดินที่มันมากับน้ำเหรอคะแม่?
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเหนือหมู่บ้าน
โอ้
อ๋อ
โดยภูมิอากาศภูมิประเทศของเราของบ้านเราเนี่ยข้างล่างมันจะเป็นจะเป็นทุ่งนาแล้วก็หนองน้ำ
ค่ะ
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 สาธารณะเหนือหมู่บ้านขึ้นไปมันก็จะเป็นมอดินแดง
อืม
อืม
นะคะเขาเรียกมอดินแดงเพราะว่าดินนี่มันจะเป็นสีแดง
ค่ะ
นะคะเวลาฝนตกชะล้างลงมามันก็จะมีน้ำสีแดงไหลลงมา
ค่ะ
อืม
ติดตามกำแพงแล้วก็ติดตามเสื้อผ้าติดเท้าอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยออก
อืม เออ
อ๋อ
เราก็เลยลองมาย้อมดูแต่ว่าเราจะย้อมเย็นนะ
ค่ะ
โอ้
คะ
ค่ะ
เออทีเนี้ยมันมันมันได้อ่ะมันได้สีสีส้มๆจางๆเราก็คิดว่าเออถ้างั้นเราลองแช่มันไว้ทั้งคืนดูซิว่ามัน
ค่ะ
ค่ะ
จะมันจะได้ไหม
อุ๊ยดีจังเลย
ค่ะ
เออทีนี้ไปไปมามามันก็เลยได้เป็นสีโอรสมั่ง
ปรากฏว่า
ค่ะ
ถ้าถ้าอยากได้สีส้มเราก็แช่
อ๋อ
ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า
แช่นาน ๆหน่อย
ค่ะ
ค่ะ เราก็ใช้กรรมวิธีที่มันมันนานขึ้นหน่อย
อ๋อ ก็เลยกลายเป็น
เออ
ค่ะ
สีธรรมชาติที่ไม่ได้ใช้เคมีเลย
สีธรรมชาติ
อืม
ค่ะ
นะคะ ตอนนั้นช่วงนั้น
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ขายดีขนาดไหนคะคุณแม่ขา
อืม
เอ่อหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเป็นตลาดธรรมชาติ เพราะว่าเอ่อในเรื่องของผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบมัน
ค่ะ
อ้อ
ไม่ค่อยมี
ค่ะ
เออที่ผ่านมาเขาทำเขาก็ทำเป็นแบบเชิงเดี่ยว เป็นผู้สูงอายุทำแบบทำพอใช้อย่างเงี้ย
อือ ๆ ๆ
ทีนี้เราก็เลยว่า เออถ้างั้นเราก็ลอง คือคือเราจะเน้นในเรื่องของกลุ่มเราว่า
ค่ะ
เราจะต้องทำให้มันดีที่สุดก่อนที่จะไปโชว์ข้างนอก
อืม
อืม
ค่ะทีนี้ว่าพอทำออกมาแล้วเนี่ย
ค่ะ เออเราก็
ส่วน เอ่อ พอเป็นย้อมสีธรรมชาติก็เป็นผ้า ผ้า เป็นผ้านุ่งผ้าถุงใช่ไหมคุณแม่
อ๋อมันจะเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ
อาเป็น
อา
แล้วก็จะเป็นผ้าคล้องคอ
ผ้าคลุมไหล่ ผ้าคล้องคลอ
แล้วก็จะเป็นผ้าตัดเสื้อ
ผ้าตัดเสื้อ
นะคะ ตอนแรกมันจะเป็นผ้าเหล่านี้ก่อน ก็ขายดีโดยเราใช้ตลาดธรรมชาติ ก็คือเอ่อเราจะขายให้กับคนในหมู่บ้านมั่ง ท้องถิ่นมั่ง
อา
แล้วก็ข้าราชการอะไรเงี้ยปากต่อปากเงี้ย
ขายดีนี่พอจะบอกได้ไหมคุณแม่ว่าก่อนหน้าเนี้ยมัน รายได้เฉลี่ยประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย มีรายได้เข้ามาใน ในกลุ่ม ใน ในสมาชิกเนี่ยประมาณเท่าไรอย่างไร?
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งนะคะ ถ้าถัวเฉลี่ยบางบางเดือนเนี่ยเราก็มีงานออกบูธเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
บางเดือนเราก็จะขายในกลุ่มในหมู่บ้านในอะไรเงี้ยค่ะ โดยถัวเฉลี่ยแล้วมันได้เดือนหนึ่งเป็นสองหมื่นกว่าบาทเลยนะคะ
อืม โอ๊ย
อ๋อ
ดีจัง
อ่า
ก็
อืม
แล้วแล้วมันมัน
คือสร้างรายได้ให้กับ เอ่อ
ใช่
เอ่อ คนในหมู่บ้าน
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ
เอ่อทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะสมาชิกของเรามันเยอะ
ในในสมาชิกในหมู่บ้านเนี่ยส่วนใหญ่ ค่ะ
อะไรนะคะ
อืม
เอ่อ มีกลุ่มสมา ที่ ที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยประมาณกี่คนคะคุณแม่?
สมาชิกนะคะ ทั้งรวมทั้งที่ปรึกษาเนาะก็คือสามสิบแปดคน แต่ว่าที่มาลงงานกันจริงๆอะนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าปกติที่กลุ่มเราเนี่ย
ค่ะ
เรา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 คิดได้ว่าเออตรงนี้แหละให้เป็นที่พักผ่อนของของพี่น้องเรา
ค่ะ
อืม
หลังจากที่เขาไปทำงานตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น เพราะว่าอาชีพของบ้านเรานอกจากทำนาแล้วก็ก็จะทำเกษตร
ค่ะ อืม
ทำเกษตรที่มันมันทำตอนช่วงเช้าแล้วก็ตอนเย็น
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ตอนช่วงกลางวันเขาก็จะห่อข้าวห่ออะไรมานั่งกินด้วยกันทำกับข้าว
อืม
อืม
กินด้วยกันกลายเป็นที่พักผ่อนแล้วก็ทำงานที่เขาชอบไปด้วย
ค่ะ
อืม ก็ดีเนาะไม่เครียดดี
อ่ารวมถึงผู้สูงอายุด้วยนะ
ไม่เครียดดี เ
ค่ะ
อืม
อ่อ คุณแม่ขา ทีนี้ว่าตอนนี้พอมันเป็นช่วงโควิดนี่ เห็นว่าต้องปรับเรื่องของการขายใหม่ มาขายผ่านออนไลน์กันเหรอคะ?
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างยอดจากการขายผ่านออนไลน์?
เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าเอ่อในกลุ่มเราเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของการตอบโจทย์ตามพระราชดำริแล้วก็เอาศาสตร์พระราชามาใช้ก็คือ
ค่ะ
เราจะให้คนในชุมชนน่ะมารวมตัวกันก็คือจะประมาณก็ให้ได้ทั้งสามวัยเลยแต่มีส่วนร่วมก็จะมีผู้สูงอายุวัยทำงาน
อา
แล้วก็ดึงเอาลูกหลานเราที่วันหยุดอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาหารายได้ในนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
ทีเนี้ยมันก็เลยมาเจอในช่วงของโควิดเนาะเรา เอ่อเราเชื่อมไปถึงในเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชนเรากำลังจะทำแล้วเราก็เลยเอ่อพยายามชวนข้าราชการในหมู่บ้านมันมาร่วมกันทำ
อืม
ค่ะ
เพื่อเป็นช่องทางหนึ่งในการขายทีนี้มันก็เลยมีกลุ่มเยาวชน
ค่ะ
เข้ามาแล้วก็ดึงลูกหลานเข้ามาช่วย
อืม
ทีนี้ก็เลยมีการว่าเออถ้างั้นก็ให้เด็กๆเขาช่วยละกัน
อื
ค่ะ
เออ
ม
เด็กๆก็เลยมาทำออนไลน์เหรอคะ
ช่วยขาย ทางออนไลน์ ใช่ค่ะแล้วก็แชร์ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
เออนี่ ค่ะนี่คุณ
เออ
เด็กๆเขาจะทำเป็น
ค่ะ คุณแม่เนี่ย ใครที่ติดตามทางสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็เพจคนอ้วนอารมณ์เสีย
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าผ้าของคุณแม่เนี่ยมีความทันสมัย แล้วก็สวยมาก
ค่ะ
อืมค่ะ
ๆสีนี่เป็นสีธรรมชาตินะคะ บางอันเนี่ยลิลลี่ไม่เคยรู้จักมาก่อน
ค่ะ
เห็นบอกเอาหูควางมา
<chuckles>
มาทำได้ด้วยเหรอคะ
ค่ะใช่
เป็น
ใช่ใช่
เป็น เป็นหูกวาง
เออ
เออ
จริงๆหรือเป็นใบเป็นต้น
เป็นใบหูควางอะ
ใช่
อืม
ค่ะเอ่อนอกนอกจากที่มันเป็นมัน
อ๋อ
เอาโคนอืม
เป็นดินแดงแล้วเราก็ยังเอาโคลนเอาโคลนนี่ก็เป็นอย่างที่พูดเนี่ยนะคะว่า
อืม ค่ะ
ใต้หมู่บ้านเรามันจะเป็นทุ่งนาแล้วก็เป็นหนองน้ำสาธารณะแล้ว
ค่ะ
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 ทีนี้มันจะเป็นป่าบัวเนาะป่าบัวใต้ใต้ใบทม
อืม ค่ะ
ทีนี้เราก็เลยว่าเออถ้างั้นถ้าอยากได้สีสีเอ่อสีเทาอย่างเงี้ยเราลองมาทำซิ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าที่อื่นเขาก็ดังเรื่องครามเรื่องอะไรกันไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
เออ แล้วสนิมนี่ก็คือเอาเหละ เอาสีสนิมจากไหนคะคุณแม่เนี่ย
สนิมนี่ก็คือเอ่อสนิมที่เราเราใช้แล้วแล้วเราไม่ใช้แล้วพวกเหล็กพวกสังกะสีอย่างเงี้ยค่ะมาแช่
โอ้ เอาสนิมจริง
อ่า
ๆ มาเลย
ค่ะ
อุ๊ย ดีจังเลย
มาแช่อันนี้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มามามาย้อมนะคะเราจะเป็นเรื่องของการมอแดน
ค่ะ อืม
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นใบยูคาลิปตัสเปลือกยูคาเราเอามามอแดนจะเป็นเอ่อวัตถุดิบที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติเรื่องสนิมเนี่ยถ้าสีไหนไม่ได้จริงๆเราถึงจะเลือกใช้
ค่ะ ค่ะ อืม อืม อืม
นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ในเรื่องของโคลนเราก็ได้แล้วเนาะ
อืม
ทีนี้เราก็มีใบหูกวางแล้วก็ใบสมอ
ค่ะ
บ้านเราเรียกส้มมอ
อืม
ถ้าทีนี้มันเกิดการเรียนรู้ซึ่งกันและกันว่าเราจะไปเอาตอนช่วงเวลาไหนช่วงเดือนไหนมันสีมันถึงจะสวยแต่ว่ามันก็หมุนเวียนของมันไป
ค่ะ
อือ ๆ
ฝักคูณอย่างนี้ก็ได้
ค่ะ
ใบยางนาอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะเปลือกต่างๆเปลือกประดงประดู่อย่างนี้ได้หมดเลย
อา อะ คุณแม่แล้วพอรู้แล้วว่าเราทำเป็นแล้ว
อ่า
เราบริหารจัดการยังไง เห็นคุณแม่บอกว่ามีคน สาม วัย
ค่ะ
แล้วมูลนิธิปิดทองหลังพระเข้ามาช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เอ่อในเรื่องของการบริหารจัดการเราก็จะดูคนเนาะสามวัยเนี่ย
อืมค่ะ
ว่าใครถนัดด้านไหน
อืม
วัยเขาอยู่ในช่วงไหนแล้วเขาอยากทำฝ่ายไหนบ้างเราก็จะจัดการเป็นสี่สี่แผนกก็มีฝ่ายบริหาร
ค่ะ อืม ค่ะ
สี่คนแล้วก็รวมถึงที่ปรึกษาด้วยแล้วก็จะแผนกทอแล้วก็จะมีแผนกของเอ่อการย้อมการมัดการหาวัสดุอย่างเงี้ยค่ะเราเราจะมีอย่างเงี้ยเอ่อแผนกทอนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุแต่ว่าผู้สูงอายุเราก็จะใช้วิธีการที่ทำยังไงให้เขารู้สึกภูมิใจในการที่เขาเป็นเป็นปราชญ์ผู้ทออย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะมีวิธีการของการยกยอเชิดชูเขา
ๆ อือๆๆ
อย่างนี้ค่ะ
อืม
เออเขาก็จะเป็นอะไรที่แบบเป็นเหมาเหมาทอได้กี่หูกหูกละเท่าไหร่
อืม ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นรายได้ของเขาเนาะทีนี้ก็จะมีแผนกที่ฝ่ายผลิต
โอ้ เสื้อสวย
ฝ่ายผลิตแล้วก็ฝ่ายที่หาวัสดุก็จะเป็นวัยกลางคน
ค่ะ
อ่าแล้วทีนี้ฝ่ายมัดลายมัดลายอย่างเงี้ยเราก็จะหาอัตลักษณ์ของเราหาเอกลักษณ์ว่า
อืม
เอ๊ะให้เขารู้สึกหวงแหนว่าเอ้ยภูมิใจว่าสิ่งที่เขาคิดน่ะมันเป็นมันเป็นสิ่งที่มันออกมาจากหัวใจของเขาเราก็เลยคิดได้ได้ว่าบ้านเราเนี่ยเมื่อก่อนมันจะมีต้นจำปาอยู่ในวัด
ค่ะ
ค่ะ
ทีเนี้ยถ้าถ้าลูกๆหลานๆแม่พาไปวัดก็จะมีดอกจำปาทัดหูแล้วก็เก็บไปบูชาในตอนนั้นเลยเราก็เลยได้เป็นลายดอกจำปาแล้วเราก็หาวิธีการทำ
อืม
ค่ะ
เออมันก็เลยได้ลายดอกจำปามาแล้วทีนี้ก็จะมีปราชญ์คนนึง
อืม ค่ะ เออ
ที่เป็นผู้ชายเขาเป็นนักแกะลายแล้วก็เป็นไวยาวัจกรที่วัด
อืม
เราก็เลยให้เขามาลองทำดูซิว่าคุณคิดลายอะไรได้มั่งอะไรเงี้ยได้ออกมามันก็เลยมีลวดลายที่แบบเป็น
ค่ะ ค่ะ <coughs>
เอกลักษณ์ของเราซึ่งก็เป็นผู้สูงอายุด้วย
อืม ค่ะ คุณแม่แล้วถ้าเกิดมีใครสนใจตอนนี้เนี่ย
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ได้เห็นปูมหลังมาแล้ว ได้รู้แล้วว่าที่มาที่ไปเนี่ยของ
ค่ะ
เอ่อ วิสาหกิจชุมชนบ้านดงน้อยเนี่ยนะคะ
ค่ะ
กว่าจะมาเป็นเสื้อแล้วเสื้อสีสวยมาก
ค่ะ
เป็นสี
อืม
ค่ะ
ธรรมชาติจริง ๆ ถ้าใครสนใจตอนนี้เนี่ย เขาอยากที่จะเข้าไป
ซื้อ
ซื้อเข้าไปเรียนรู้เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ติดต่อยังไงคะ? อืม
ค่ะตอนนี้ในเรื่องของช่องทางนะคะเราก็จะมีในเรื่องของเฟซแล้วก็เพจแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ถ้าเบอร์โทรศัพท์นะคะก็เบอร์ศูนย์เก้าหก
ค่ะ อืม
ค่ะ
เจ็ดหกสามหกหกเก้าศูนย์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ใครติดตามดูได้นะคะทางหน้าเพจนะคะ
แล้วก็เฟซเนี่ยก็จะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีเพจของชุมชนดีเมืองกาฬสินธุ์ชุมชน
อืม
มีรอยยิ้มเมืองกาฬสินธุ์
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็จะมีเพจฝ้ายหอมย้อมดิน
อา
อืม
นะคะ
ตอนนี้ถ้าใครติดตามดูอยู่ก็จะเห็นนะคะ
ค่ะ
เพจ ค ฝ้ายหอมย้อมดินนะคะ
ย้อมดินแล้วก็จะมีอีกเพจหนึ่งก็คือชุมชนดีมีรอยยิ้มเมืองกาฬสินธุ์
อยู่หน้าเพจ อา อื
ค่ะ
ม
ค่ะ
อะ ก็ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ก็สามารถติดตามได้ทั้ง สอง เบอร์ที่อยู่หน้าเพจเช่นเดียวกันขายแพงไหมคะแม่
ค่ะ ค่ะ
ขายแพงไหม?
ไม่แพงไม่แพงเลยค่ะผืนหนึ่งก็แค่ร้อยห้าสิบบาท
เออ ค่ะ โอ
อืมถูก๊นะ
หลังจากที่เราย้อมอะไรเรียบร้อยแล้วถ้าเป็น
ย
ร้อยห้าสิบ
มันตามขนาดตามรุ่นนะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เรานอกจากนั้นเราก็มีการมัดหมี่ด้วยนะคะ
อืมถ้า
อืม
เออมัดหมี่
ติดต่อ ถ้าซื้อโทรศัพท์ไป หรือว่าติดต่อทางหน้าเฟซบุ๊กนี่ส่งถึงบ้านไหมคะ?
เออส่งส่งค่ะส่งทางเคอรี่แล้วก็ไปรษณีย์แล้วก็ส่งส่งนะคะเราก็ส่ง
อื ม
ค่ะ
ค่ะ
อยู่
เออ
โอเค
ผ้าชิ้นละร้อยห้าสิบ
อ่า
อา
เออ เผื่อใครสนใจ
ร้อยห้าสิบแล้วก็จะมีตามผืนตามระดับของมันแต่เริ่มต้นน่ะร้อยห้าสิบบาทเองนะคะ
ก็คือเอาเป็นว่าสินค้ามีหลากหลาย
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ผ้าทุกตัวเนี่ยมาจากการย้อมจากธรรมชาติทั้งหมด
ใช่ ใช
จะเป็นผ้า
อืม
่
คลุมไหล่ผ้าเอาไปตัดชุด หรือจะเป็นผ้า เอ่อ ขาวม้าผ้าอะไรก็เป็นตัดเสื้ออะไรต่างๆ
เสื้อยืดอะไรก็มีนะ
ก็คือโปรดักต์
อืม
อ่ะ
หลากหลายจากผ้า ผ้าฝ้ายย้อม เป็นผ้าฝ้ายถูกไหมคะ
ค่ะ ผ้าผ้าฝ้ายค่ะหรือว่า
เป็นผ้าฝ้าย
ค่ะ
ถ้าถ้าอยากได้เดยอนเราก็มีค่ะ
ย้อมสีแบบไร้สารเคมี
อืม
ค่ะ
เออ
โอเค ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ
อ่าค่ะ
ที่มาร่วมแชร์นะคะ ถึงเรื่องของการรวมกลุ่มนะคะ ทำให้
ค่ะ
ค่ะ
ทำให้คนเฒ่าคนแก่ ได้มีอาชีพ
อืม
ได้สร้างรายได้กับชุมชน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ได้กลายเป็นชุมชนที่เข้มแข็งมีคนแชร์เข้ามาในนี้บอกว่ากลุ่มนี้เคยทำงานด้วยที่กาฬสินธุ์เขา
ค่ะ ค่ะ
อืม
บอกว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เข้มแข็งมากๆก็ยังเป็น
ค่ะ
ค่ะ
กำลังใจให้กับคุณแม่เยาแล้วก็เป็นกลุ่มผ้าฝ้ายชาวกาฬสินธุ์นะคะ
ค่ะ
ได้ทำทำชิ้นงานผลงานทอผ้าดีๆแบบนี้นะคะออกสู่ตลาดแล้วก็ที่สำคัญเนาะชอบมากเลยคือทำให้ชุมชนเข้มแข็งเนาะชอบมาก
อืม ค่ะ ใช่
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
ๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะใครอยากจะได้
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่
ค่ะ
ผ้านะคะคุณผู้ฟังค่ะก็
ะ
อืม
เข้าไปที่เพจนะคะฝ้ายหอมย้อมดินนะคะเข้าไปติดต่อนะคะซื้อกันได้เลยแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย
ค่ะ อืม ใช่ค่ะเอาละค่ะ
เลิศ
เรื่องราวดีๆแบบนี้เราก็จะหยิบยกมานำเสนอให้นะคะ เพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ฟัง
ค่ะ
ให้ในโครงการไม่ท้อไม่ถอย
ค่ะ
แล้วจะได้บอกว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่มี เราจะถูกเลิกจ้างหรืออะไรแล้วแต่
อืม
แล้วก็กลับไปทำงานที่บ้านเป็นเกษตรกร
อ่า
คุณก็สามารถที่จะมีชีวิตที่ดีได้อืม
ใครมีโครงการดีๆแบบนี้นะคะเข้ามานะคะติดต่อทางพี่ลิลลี่ได้เลยนะคะในเพจของคนอ้วนอารมณ์เสีย
ค่ะ อา ถูกต้อง
อยากจะให้เรานำเสนอเรื่องโครงการอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือชุมชนนะคะทางรายการคนอ้วนอารมณ์เสียยินดีค่ะ
ค่ะ
เอฟเอ็ม
ค่ะ
หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะติดตามได้นะคะทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วดิฉันทอฟฟี่นิชนันคันสุดๆค่ะ
ถูกต้อง รัชนีวรรณดวงแก้ว ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คนอ้วนอารมณ์เสีย
ตามติดความเคลื่อนไหวของ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ได้ที่ Facebook Fanpage กดไลค์และ Follow เอฟ เอ็ม หนึ่ง